เด้อบัดนี้ก็
การบำเพ็ญกุศลศพนั้น
ขออนุญาตถ่ายคลิป
พี่น้องก็ได้นำข้าวสารพริกบ้าบาเกียผักอะไรต่างๆไปร่วมอนุโมทนา ช่วยงานในเบื้องต้นถือว่าสงเคราะห์อนุเคราะห์ช่วยทางเจ้าภาพอย่างเต็มที่ทางเจ้าภาพโดยเฉพาะคุณพ่อณรงค์
มาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์นะครับ มาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์
วีระกำแหงนั้น ก็ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนใน3 คืนการบำเพ็ญกุศลที่ผ่านมาและวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่งที่จะ พวกเราจะได้มาทำกิจร่วมกัน เพื่อจะอุทิศส่วนกุศล แล้วก็จะได้ ทำฌาปนกิจประชุมเพลิง โดยสรีระร่างกายของคุณแม่มณฑิยานั้น อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะกลายเป็น ดินน้ำลมไฟ ไปตาม
คุณแม่มนทิยาวีระกำแหง
เดิม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ชาตะวันที่
ทุกท่านทุกคน
14 กุมภาพัน
ที่เดินทางมา
2504 มรณะ 1 กันยา 2567 สิริอายุ 63 ปี
ก็ได้มา แสดงความ เสียใจ กับ ผู้ที่จากไปและผู้ที่อยู่นะครับซึ่งเป็น คุณพ่อณรงค์ วีระกำแหงนั้นก็เป็นสามีของ ผู้วายชน ในวันนี้นะครับพี่น้องเราทุกท่านทุกคนวันนี้ก็ กำลังทยอยมานะครับจากบ้านใกล้บ้านไกลนะครับ ซึ่งมาถึงแล้วนะครับทางเจ้าภาพก็ให้เรียนย้ำว่าการ ยังไม่ทันได้รับประทานอาหารนั้นก็มุ่งหน้าไปยังที่โรงครัว ถือว่ามาแล้วเป็นกันเองนะครับเป็นกันเองเลย เพราะว่าทุกศพ ทุกงานที่ผ่านมานั้นนะครับพี่น้องก็คงจะเข้าใจดี ว่าเรามางาน ฌาปนกิจศพนั้นก็ อยากจะรับประทานอาหารนั้น มิต้องได้ลำบากเจ้าภาพนะครับเพราะว่า จัดเอาไว้แล้วต้อนรับพี่น้องทุกคนนะครับที่เดินทางมานะครับหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วอยากจะ มาโมทนา